ทุกคน วันนี้เรามี นกมาให้เพื่อนๆชม อ้าวโยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มาหางอกอดคอโยกเยกเห็นไหม โยกเยกสามหน่วยนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะนี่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 
นี่ครับ
<laughs> นี่จ้าโยกเยกสามหน่วย
นี่หัวมันครับ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
นี่อันนี้ก็ได้สิบกว่าวันแล้วนะคะสำหรับเด็กๆนะคะน้องๆเดี๋ยวแม่ขวัญก็ นี่นะคะได้ยินเสียงไหมคะเสียงของน้องๆนะคะนี่
ได้ยินเสียงครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ <laughs> นี่นะคะเราก็จะมาทำการนะคะใส่ห่วงขานะคะนี่นะคะ ห่วงขาลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อว่าแสดงว่านี่เป็นนกของเรานะคะนี่นะคะห่วงขาลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะนี่วันนี้เราใช้ห่วงขาสีทองนะคะ นี่นะคะ สีทองนะคะ อันนี้นะคะซื้อมาจากฟาร์มนกของพี่ตู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาก็ จะเรียงรหัสมาให้นะคะก็จะได้ มาจากเหมือนของพ่อแม่เขานะคะรหัสก็จะเป็น อย่างนี้นะคะเหมือนของพ่อแม่เขาก็คือว่าให้รู้ว่ามาจากฟาร์มเดียวกันเป็นสายเลือดของฟาร์มนี้นะคะตอนนี้เราก็จะมีเลข
เจ้าของนี่
เรียงเลขเลยสิบแปด
นี่หุ่น
สิบแปด อ่าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะนี่นะคะพี่ตู่เขาจัดมาให้เลยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะ นี่นะคะแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะแล้วก็จะเรียงตามนี้นะคะก็จะสิบแปดก็จะเป็นของตัวพี่ใหญ่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะคะแล้วก็สิบเก้าก็จะเป็นไข่เจียวและยี่สิบก็จะเป็น ไข่ดาวนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ห่วงขากันเลยนะคะวิธีการใส่ห่วงขานะคะ ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะดู ดูตรงนี้นะคะ เจ วี พี ยี่สิบ ยี่สิบเป็นของตัวเล็ก ยี่สิบอ่าสิบแปดแต่ เจ วี พี สิบแปดก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นสิบแปดนะคะ มานะคะเดี๋ยว นะคะเดี๋ยวแม่ขวัญก็จะเริ่มมานะคะนี่นะคะ วิธี
ไปทุบไหม
นี่นะคะนี่นะคะก็จะ นี่นะคะเข้าไปแล้วนะคะใครที่ไม่ไม่เคยใส่ห่วงขานกดูนะคะวิธีใส่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะก็จะเรียบร้อยเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
น่ารักอยู่
จับใส่คนเดียว อ่านะคะ นี่นะคะก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ตัวแรกนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งให้ต้องใช้สองคนนะคะใส่คนเดียวมันจะทุลักทุเลนะคะ นี่นะคะเบอร์ เบอร์สิบ J E P นะคะเบอร์สิบเก้านะคะ นี่นะคะวิธีใส่ขานกนะคะให้รวบอย่างนี้ก่อนนะคะ รวบนะคะรวบเท้านะคะสามอันก่อนนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ รวบเท้าน้องไว้อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็สวมเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะสวมเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ สวมเข้าไปเดี๋ยวนะคะมัน มาสวมเข้าไปอย่างนี้นะคะพอถึงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ นี่นะคะ ก็ลูดขึ้นมานะคะค่อยๆลูดนะคะ ลูดขึ้นมาจึ๊บ ต้องใส่ตอนเล็กๆนะคะถ้าใส่ตอนโตมันจะลำบากหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะเบอร์ สิบเก้านะคะตัวนี้นะคะอ่ะตัวหนึ่ง ตัวเล็กมามาลูกตัวเล็กนี่จะใส่ง่าย <laughs> คอเล็กอยู่
ไข่ดาว
มาไข่ดาวหนูไข่ดาวนะ นะคะหนูไข่ดาว จะเลือก
ดิ้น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 
ถอยถอยนะ นะคะเลือกใส่ นะคะ นิ่งหน้าแม่ใส่ให้ นี่นะคะจึ๊บ จึ๊บ โอ้ทำไมตัวนี้ใส่ยากจัง
ตัวเล็กเท้าใหญ่อ่ะ
โอ้เท้าใหญ่อ่ะ อ๋อได้ถึงนี้แล้วถึงนี้แล้ว นะคะถึงนี้แล้ว
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตัวเล็กแต่โครงสร้างใหญ่นะคะตัวนี้
ใหญ่ๆนี่เป็นตัวผู้หรือเปล่าตัวเมียหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะนี่นะคะ นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อย
ห่วงขานะคะนี่ นะคะ
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยลูก
นี่นะคะเรียบร้อยนะคะการใส่ห่วงขานกนะคะ ก็ปล่อยได้เลย นี่นะคะ นี่ใส่ห่วงขาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไอเราก็คิดว่าเออตัวเล็กจะใส่ง่าย ที่ไหนได้ตีนใหญ่กว่าตัวโตอีกอะนะคะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บ้องแบ๊วไหมคะ อันนี้อันนี้นก นกตัวน้อยสุดนะคะ นี่
ไข่ดาว
ตัวน้อยไข่ดาวเอามาโชว์ทีละตัว อันนี้ ไข่
ตัวนี้ตัวที่สองครับ
ไข่เจียว ลงข้างล่างค่ะ ไข่เจียว ตัวนี้ไข่เจียว
ตัวพี่ตัวพี่ใหญ่
อ่า
ตัวพี่ใหญ่จะ
ไข่ตุ๋น
ใหญ่มันหน่อย
นะคะ นี่ ไข่ตุ๋น ไข่เจียว แล้วอันนี้ก็จะเป็นสภาพขนหนามเกือบจะเต็มร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวน้อยนี่ตัวน้องที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็ไข่ดาวก็กำลังจะเริ่มพัฒนานะคะ นี่ ก็แม่ขวัญก็เอามาให้เห็นพัฒนาการแล้ววิธีการเลี้ยงนะคะ ต่างๆของน้องๆนะคะ นะคะ นี่ปล่อยให้ดูเต็มเลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ วันนี้นี่ ใส่ห่วงขาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ เจ บี บี เอส สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ นี่
โยกเยกโยกเยก
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มาหางงอกอดคอโยกเยก
โอ้ยตกใจว่า
นะไอ้ตกใจนกโยกเยกโยกเยกโยกเยกนะคะ นี่นะคะ โยกเยกโยกเยกโยกเยกน่ารักไหมพี่เติ้ลเยอะน่ารักไหมลูก
เลยอะ
น่ารักเนาะนกน่ารักจังเลย นกน่ารักจังเลยสามไข่น่ารักจังเลยบทจะเอาถ้วยอันเก่าใส่มันก็ไม่ไหวแล้วนะคะ มันล้นถ้วยแล้วนะ <laughs> ตอนนี้มันล้นถ้วยแล้วนะคะ ไข่ฟูมากสามไข่ฟูมากนะคะ
你无啥物。
อืมค่ะ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมีอะไรนะคะ ในคลิปหน้านะคะ มาติดตามกันนะคะ วันนี้ก็มาใส่ห่วงขานะคะ ห่วงขานี่นะคะ เดี๋ยวใครจะใส่เบอร์โทรอะไรเพิ่มก็ใส่อีกข้างได้นะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญโจ้จะต้องไปสั่งเขาทำแบบที่มีเบอร์โทรอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้พ่อโจกับแม่ขวัญทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ กับความบ้องแบ้วของน้องๆนะคะ เอ้ย ลือเกือบลืมนี่นะคะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่านี่คืออะไรนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือ
ข้าวโพดอบ
ข้าวโพดนะคะ นี่คือข้าวโพดอบนะคะ
โพดอบ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆป๊อปคอร์นนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนป๊อปคอร์นนะนะคะ เนี่ย นะ ก็
แห้ง
ก็คือว่าเอาไว้ให้นกนอนนะคะ เวลาเขาถ่ายเขาอะไรมันก็จะดูดเนาะ ดูดน้ำเข้าไว้นะคะ นี่นะคะ ดูดน้ำดูดอะไรไป แล้วก็ถ้าแม่นกหรือว่านกน้อยเนี่ยเขาหัด เอ่อเผลอกินเข้าไปก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ มันจะดีกว่าขี้เลื่อยนะคะ ถ้าเราเอามาเลี้ยงนะคะ กับพวกนกนะคะ ก็จะทำให้นกไม่ไม่เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนลำไส้อุดตันเหมือนอะไรเนาะเพราะว่ากินพวกไม้เข้าไปมันไม่ได้แล้วบางคนเอาขี้เลื่อยใส่นะคะ ก็ก็ ไม่ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าสำหรับเลี้ยงพวกนกเล็กพวกนี้อย่าเอาขี้เลื่อยไปใส่นะคะ เผื่อเขาเผลอกินเข้าไปเนาะจะเป็นอันตรายนะคะ เดี๋ยวก็ วันนี้เดี๋ยวแม่ขวัญก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะให้ช่อง
ให้มิตันด้วยนะ
Teerek Channel นะคะ นี่โยกเยก
กลับไม่ตัน
โยก เยกนะคะ นี่สามหน่อโยกเยกนะคะ วันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ช่องอะไรนะ Teerek Channel โยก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 เยกโยกเยกไอหาวโยกเยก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 โยก
ยูฮู